ขึ้นไม่ตกครับได้อารีครับ คนโสดมีเกณฑ์รักคนมีเจ้าของ แอบมองอยู่เช้าเย็นนะเพราะฉะนั้นความรักของคนที่เกิดชาวลัคนาราศีกุมคนโสดไม่สวยงามครับ สุขภาพครับเช่นเดียวกันครับ อุบัติเหตุก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่ต้องระมัดระวังกระดูกเข่าข้อต่อครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลยครับ รู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้ครับ วันนี้ครับเราจะมาดูดวงกันครับ เป็นดวง 12 ราศีครับ เราจะวิเคราะห์ดวงด้วยไพ่พระราหูครับ วิเคราะห์ดวงในเดือนพฤศจิกายน 2565 ครับ 12 ราศีเลยครับ งานเงินความรักสุขภาพโชคลาภ5เรื่องราวครับกับ 12 ลัคนาราศีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่ว่าท่านจะดูทาง YouTube TikTok Facebook Line IG หรือ คลิปจากรีวนะครับ ฝากกดคอมเมนต์ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาละฮะไม่เสียเวลาครับ ไปดูลัคนาราศีแรกกันเลยครับ ไปกันเลย เอาละครับลัคนาราศีแรกครับ ได้แก่ชาวลัคนาราศีเมษครับ เราใช้ไพ่พระราหูเหมือนเดิมครับ เรื่องแรกครับคือเรื่องการงานครับ ขอให้ออกมาตามความเป็นจริงทุกประการครับ เรื่องงานครับ ชาวลัคนาราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ งานจะเกิดความโลดโผนตื่นเต้นท้าทาย มีความสุขได้เดินทางการงานของท่านกำลังจะไปได้สวยครับ นี่ฮะไพ่ของท่านครับถือว่าดีครับ งานดีการลงทุนดี มีความสุขความสำเร็จความสมหวังครับ เรื่องของการเงินครับ ถ้าหากท่านทำเรื่องของกู้ยืมธนาคาร จะได้รับข่าวดีครับ แต่ให้ระมัดระวังคนใกล้ตัวมาเอาเปรียบเรื่องของการเงินนะครับ ระวังถูกหยิบยืมยืมเงินเซ็นประกันค้ำประกันต้องระมัดระวังครับ ความรักครับได้โภคทรัพย์ครับ มีความสุขมีความสำเร็จสุขสมหวังดีครับนี่ครับนี่ความรักดีครับ คนโสดได้คนได้เจอผู้สายเปย์ได้เจอคนดีคนมีคู่ความรักดีขึ้นครับ และใครที่แต่งงานกันครับ มีเกณฑ์ครับที่จะย้ายบ้านไปด้วยกันนะครับ เรื่องของสุขภาพครับ ก็อยู่ในทิศทางที่ดีครับ ใครเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบาย ก็จะดีวันดีคืนครับ เรื่องสุขภาพในเดือนพฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีเมษไม่น่ากลัวครับ เรื่องของโชคลาภครับ ลองเสี่ยงโชคจากการขอพรพระศิวะ และลองดูในเรื่องของเลขทะเบียนรถนะครับ โดยรวมแล้วครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ เรื่องที่น่าระวังก็คือเรื่องของการถูกหยิบยืมยืมเงินถูกโกงเงินนั่นเองครับ นอกนั้นชาวลัคนาราศีเมษดวงชะตาดีครับ เลขนำโชคได้แก่หมายเลข 5 หมายเลข 7 หมายเลข 8 หมายเลข 9 หมายเลข 0 ครับ นี่คือเลขนำโชคนะครับ เสริมดวงครับไปทำบุญปล่อยปลาจะเสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีเมษดวงชะตาราศีดีและมีความสุขครับ ดวงสั้นๆ ง่ายๆ 2 นาทีครับ แต่ละราศีนะจ๊ะ ใครเกิดราศีนี้คอมเมนต์บอกด้วย ดูแล้วใช่เลย เอาละครับมาถึงชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับพฤษภครับการงานครับต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนครับจะประสบผลแห่งความสำเร็จครับโอกาสกำลังมาเราต้องเดินหาโอกาสบ้างนะครับการงานจะประสบผลแห่งความสำเร็จครับมุ่งมั่นตั้งใจและเป็นดวงที่จะได้เรียนรู้พัฒนาต่อยอดการเรียนดีมากๆเข้าหาผู้ใหญ่จะเป็นข่าวดีครับเรื่องของการเงินครับนี่ครับเห็นไหมไพ่ใบนี้คือกระดุมพระครับเห็นไหมครับการเงินดี happy มีความสุขความสำเร็จสมหวังนะครับการเงินไปได้สวยในสัปดาห์นี้ครับเรื่องความรักครับคนโสดจะได้เจอคนต่างแดนครับคนมีคู่ความรักก็จะหวานชื่นลื่นรมมากขึ้นนะครับโอ้ไพ่ดีครับแต่งานเนี่ยถ้าเป็นงานออนไลน์การค้าการขายเนี่ยยังเงียบๆอยู่นะครับสุขภาพครับมีโอกาสไปพบคุณหมอมีความเครียดเรื่องกรดไหลย้อนโรคกระเพาะเป็นโรคที่น่ารำคาญใจนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะราศีพฤษภเรื่องของโชคลาภครับไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าถ้าท่านซื้อลอตเตอรี่ฝากแฟนซื้อฝากคู่รักจะมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์ครับไพ่ใบนี้ค่อนข้างดีครับแล้วก็ท่านจะได้รับรางวัลความสำเร็จมีคนเอาของรางวัลมาให้โชคค่อนข้างดีนะครับโดยรวมแล้วครับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับดวงชะตาของท่านนั้นโดดเด่นแล้วก็ไปได้สวยครับไม่น่ากังวลอย่างที่คิดครับใครที่เกิดราศีพฤษภครับขอให้เร่งมือพัฒนาตัวเองแล้วก็มองหาโอกาสใหม่ๆด้วยนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านกำลังจะประสบความสำเร็จครับเลขนำโชคคือหมายเลข2หมายเลข7หมายเลข5หมายเลข9หมายเลข0หมายเลข4ครับทำบุญด้วยการถวายหลอดไฟเทียนจำนำพรรษาจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและมีความสุขมากขึ้นครับและนี่คือดวงของพฤษภครับต้องบอกว่าดูแล้วใช่เลยเอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงลัคนาราศีที่3ครับคือชาวลัคนาราศีเมถุนครับเรื่องการงานครับยังคงบริหารจัดการได้ดีครับธุรกิจยังไปได้สวยครับมีเรื่องให้ต้องแก้ไขปัญหาแต่ท่านจะใช้สติปัญญาประสบการณ์ครับในการจัดการแก้ไขปัญหาไปได้ด้วยดีครับหน้าที่ที่รับมอบหมายไปได้สวยครับงานเป็นทีมงานในองค์กรไปได้ดีครับบริหารจัดการได้ครับเรื่องของการเงินครับรายได้เข้ามาเยอะแยะฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมากๆครับถึงแม้ว่าจะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆครับคนที่ทำธุรกิจเสริมอันนี้ต้องบอกว่าดีงามจริงๆครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับรายรับมาหลายทางครับเมถุนเรื่องความรักครับคนโสดก็อาจจะยังโสดต่อไปนะครับแต่อาจจะมีคู่จากการเล่นออนไลน์นะครับแอปมีคู่ทั้งหลายลองดูแล้วกันนะฮะผมไม่ใช่สายนั้นไม่รู้เลยฮะแต่ถ้าเกิดใครที่มาเวนี้ก็ใส่ไปครับส่วนคนมีคู่ครับความรักก็ดูแลกันดีขึ้นครับหวานชื่นรื่นรมหากท่านมีปัญหาในเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่หาทางออกร่วมกันได้นะครับเรื่องของสุขภาพครับค่อนข้างที่จะดีครับและไพ่ใบนี้คือไพ่พันธุครับบ่งบอกว่าท่านเนี่ยจะมีเกณฑ์ของการซ่อมแซมต่อเติมเปลี่ยนแปลงหรือซื้อบ้านใหม่ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีเมถุนด้วยครับท่านมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่เปลี่ยนแปลงที่อยู่ได้แต่งบ้านได้รีโนเวทบ้านนะครับและบ้านเลขที่จะให้โชคด้วยนะครับบ้านเลขที่จะให้โชคครับเลขนำโชคคือหมายเลข49872ครับ 98725 ครับทำบุญด้วยการซื้อที่ดินถวายวัดร่วมบริจาค100 200 จะเป็นอานิสงส์ครับเลขนำโชค 42875 ครับ 42875 ครับดวงของท่านกำลังดีและมีความสุขครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุน happy ดวงดีสุขสมหวังเจริญรุ่งเรืองดูแล้วใช่เลยครับเอาเลยครับท่านผู้ชมครับมาถึงชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายน 2565 ครับกรกฎครับงานสบายสบายมีความสุขไม่ว่าท่านจะมีปัญหาอะไรยังไงครับชาวกรกฎก็จะจัดการได้และมีความสุขกับการเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยนะครับคนที่เกิดกรกฎในช่วงนี้ครับมีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์พักผ่อนตามอัธยาศัยเลยนะฮะงานก็แบบว่าสบายสบายชิลๆธุรกิจของท่านก็ไปได้สวยครับไม่น่ากังวลใจแต่ว่าเรื่องการเงินเนี่ยเนื่องจากท่านอาจจะชิลเกินไปนะครับแล้วก็เที่ยวเยอะเที่ยวเก่งในช่วงนี้ <laughs> อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎครับวางแผนเรื่องการเงินด้วยแล้วก็ระวังถูกหลอกถูกโกงระวังจะมีปัญหาเรื่องเงินการทำธุรกิจลงทุนต้องระมัดระวังนะจ๊ะเรื่องของความรักครับคนโสดเนี่ยจะมีเพื่อนเข้ามาจีบไพ่ใบนี้คือสหัชชะแปลว่าเพื่อนนะครับหรือว่าคนใกล้ตัวจะแนะนำกันมานะส่วนคนที่มีคู่มีความรักกันอยู่แล้วเนี่ยก็รู้สึกสบายใจรู้สึกเหมือนว่าแฟนอาจจะเป็นเพื่อนกันคุยกันได้ง่ายขึ้นนะครับใครที่ระหองระแหงขัดแย้งขัดใจกันเนี่ยในเดือนนี้จะดีขึ้นครับสุขภาพครับสิ่งที่คิดที่หวังจะสำเร็จแล้วนะครับหากใครที่จะดูแลตัวเองหรือว่าทำเกี่ยวกับศัลยกรรมหรือว่าใครที่ป่วยเจ็บเป็นไข้ไม่สบายก็บอกให้ไปขอพรนะครับพ่อปู่ชีวกโกมารภัจก็จะดวงดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นครับแล้วก็เรื่องของโชคลาภชาวลัคนาราศีนี้ไม่ได้โดดเด่นครับกรกฎแต่ลองดูแล้วกันครับเลขนำโชคคือ398740ครับนี่คือเลขนำโชคครับอยากจะให้ไปขอพรเสริมดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของขอพรองค์พระพิฆเนศจะเสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎดวงดีครับและอย่าลืมนะฮะทำบุญให้กับคนยากไร้ด้วยนะจ๊ะดูแล้วใช่เลยมาถึงครับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ครับนี่คือคำพยากรณ์ในเดือนพฤศจิกายนครับการงานสำเร็จเป็นดวงเดินทางเป็นดวงเดินทางไกลเป็นดวงโกอินเตอร์ใครที่จะคิดโกอินเตอร์มีข่าวดีครับและรวมถึงคนที่จะออกรถใหม่ซื้อยวดยานพาหนะใหม่มอเตอร์ไซค์คันใหม่รถยนต์คันใหม่เป็นข่าวดีการงานจะได้ขยับขยายและเดินทางครับใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งคุณกำลังจะมีคำตอบมีข่าวดีในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับงานของท่านสำเร็จการเรียนก็ดีครับเรื่องของการเงินครับนี่ฮะมันชัดเจนครับว่าท่านจะต้องซื้อรถหรือว่าของแต่งรถหรือว่าประกันรถนะฮะอาจจะเป็นดวงเสียทรัพย์ในเรื่องนี้ครับแต่โดยรวมแล้วครับการเงินก็ยังคงบริหารจัดการไปได้ด้วยดีครับเรื่องความรักครับท่านผู้ชมครับคนโสดต้องขอพรพระแม่จามเทวีครับจะมีโชคคนมีคู่ความรักดีขึ้นครับให้ไปไหว้พระขอพรร่วมกันนะครับนะจะมีความสุขมากขึ้นครับเรื่องสุขภาพครับดูแล ตัวเองมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นเขาบอกว่าให้ชาวลัคนาราศีนี้ครับดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยสุขภาพญาติผู้ใหญ่ของท่านก็น่ากังวลฮะและเรื่องโชคลาภครับขอแสดงความดีใจกับคนชาวลัคนาราศีสิงห์ครับคุณกำลังจะมีโชคมีลาภมีความสุขสิ่งที่คิดที่หวังจะประสบความสำเร็จครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับราศีสิงห์ดวงมาแรงมากครับเป็นดวงซื้อรถใหม่ใครจะซื้อรถยนต์รถเก๋งรถเบนซ์รถ BM พอร์ชปอร์เช่โอ้โหมีเกณฑ์นะคุณกำลังแบบไปได้สวยมากๆเลยเกี่ยวกับดวงแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับความสำเร็จโอกาสจังหวะชีวิตกำลังมาครับเลขนำโชคคือหมายเลข95643ครับ95643หมายเลข2นะครับแล้วก็ทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายน้ำดื่มแล้วก็ทำบุญบ้านเด็กกำพร้าครับจะเป็นอานิสงส์ทำให้ท่านดวงดีต้องบอกว่าดูแล้วใช่เลยเอาละครับพี่น้องครับมาถึงชาวลัคนาราศีกันนะครับคนราศีกันในเรื่องงานครับนี่ครับได้รับชื่อเสียงเกียรติยศประสบผลแห่งความสำเร็จและใครที่กำลังรอคอยของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครับชาวลัคนาราศีกันเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่มีเกณฑ์โยกย้ายปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครับเป็นทิศทางที่ดีในเดือนพฤศจิกายนครับเพราะฉะนั้นครับลัคนาราศีกันเรื่องงานจะประสบผลแห่งความสำเร็จครับเรื่องของการเงินครับได้ไพ่ที่ชื่อว่ารุกขเทวดาหมายความว่าการเงินของท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support มีเรื่องมหัศจรรย์ใจใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะได้รับข่าวดีมีความสุขมีความสำเร็จมีความสมหวังครับงานดีการเงินก็มีความสุขครับเรื่องของความรักครับคนโสดมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามามีคนที่ดูแลเราได้มีความสุขชีวิตในเรื่องของความรักคนโสดนั้นดีครับหากท่านกำลังรอคอยใครอยู่หรือ ปิ๊งปังใครก็จะมีข่าวดีคนมีคู่ความรักหวานชื่นครับเรื่องสุขภาพครับอาจจะมีปัญหาหน่อยครับเรื่องของเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายปวดกล้ามเนื้อสุขภาพของชาวลัคนาราศีกันนั้นไม่ค่อยดีครับเรื่องของโชคลาภครับได้ทุกตะครับไม่โดดเด่นเลยครับเลขนำโชคได้แก่เลข5เลข4เลข3เลข2เลข7ครับแล้วก็หมายเลข0ครับนี่คือเลขนำโชคของลัคนาราศีกันครับเสริมดวงครับให้ไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้าครับจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีกันดวงดีและถ้าเกิดท่านเดินทางขอพรพระพุทธชินราชที่พิษณุโลกถ้ามีโอกาสนะครับหรือจะไหว้ที่ไหนที่ใกล้บ้านก็ได้ครับดวงของท่านจะดีขึ้นดีวันดีขึ้นครับอาจารย์โจต้องบอกว่าดวงดีดูแล้วใช่เลยครับเอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงท่านที่เกิดชาวลัคนาราศีตุลครับคนราศีตุลครับได้ไพ่ใบแรกก็คือพระฤหัสนะครับ พระฤหัสในตำแหน่งเรื่องงานเนี่ย หมายความว่างานของท่านจะประสบผลแห่งความสำเร็จในเดือนพฤศจิกายนครับเป็นข่าวดีเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะทำให้ท่านนั้นมีโอกาสมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าทั้งเรื่องการค้าการขายการลงทุนเรื่องงานการเรียนการศึกษาจะได้รับการสนับสนุนผู้ใหญ่จะให้คุณมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะสุขสำเร็จสมหวังสมความปรารถนาในเรื่องของกิจการและการงานครับเรื่องของการเงินครับได้ตันหนุครับอาจจะมีรายจ่ายที่หมดไปกับเสื้อผ้าหน้าผมรายจ่ายส่วนตัวสิ่งของที่เราอาจจะบอกว่าของมันต้องมีก็อาจจะต้องจ่ายในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับเรื่องความรักครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าปุตตะคนโสดมีกรุบกริบกรุบกริบมีคนอายุน้อยกว่ามีรุ่นน้องมีเด็กกว่าเป็นดวงได้รับประทานเด็กคนมีคู่ความรักสุขสมหวังและก็ใครที่คิดที่จะมีลูกอยากได้บุตรนะครับอยากจะตั้งครรภ์ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเรื่องสุขภาพครับให้ระมัดระวังอาหารการกินกินเยอะคอเลสเตอรอลเบาหวานนะครับเรื่องของโชคลาภมีเกณฑ์มีโชคมีเกณฑ์สุขสมหวังถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับให้ทำบุญกับคนยากไร้และถวายน้ำดื่มจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นดวงดีและมีความสุขในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับต้องบอกว่าดูแล้วใช่เลยครับเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีตุลครับได้หมายเลข1 4 3 7 8 ครับเอาละครับผมมาถึงชาวลัคนาราศีพิจิกครับเรื่องแรกก็คือเรื่องงานครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าสีครับสีแปลว่าการเงินสีแปลว่าความสำเร็จสีแปลว่าหุ้นส่วนและสิ่งที่คิดที่หวังจะสุขสำเร็จสมหวังสมความปรารถนากับคนที่เกิดชาวลัคนาพิจิกครับการค้าการขายงานออนไลน์การลงทุนถือว่าดีงามมีความสุขดีครับดังนั้นเลยครับชาวลัคนาราศีพิจิกครับในเรื่องของการงานนั้นอาจารย์โจให้เต็มร้อยเลยว่าดวงของท่านนั้นมีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังตามที่ท่านตั้งเป้าหมายเอาไว้ครับเรื่องการเงินครับได้ดีถีครับอาจจะต้องวางแผนเรื่องของรายรับรายจ่ายครับการเงินของท่านนั้นอาจจะมีความเครียดมีความวิตกกังวลนะครับแต่งานของท่านดีก็จะเป็นผลทำให้การเงินตรงนี้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ครับเรื่องของความรักครับหวานชื่นรื่นรมมีความสุขครับคนโสดนั้นมีเสน่ห์ครับได้ไพ่พระศุกร์หมายความว่าคนลัคนาราศีพิจิกนั้นคนโสดดีมากครับคนมีคู่ความรักก็ดีครับสุขภาพได้พระพุธแข็งแรงดี happy แต่ต้องระมัดระวังช่องปากช่องฟันระวังเรื่องของหลอดลมนิดนึงครับรวมถึงการย่อยครับเรื่องของโชคลาภครับถ้าท่านซื้อลอตเตอรี่กับคนที่อายุมากกว่าเป็นผู้ชายด้วยนั้นอาจจะถูกโฉลกกับท่านได้นะครับมีเกณฑ์ของการที่จะรับทรัพย์รับโชคมีความสุขครับเลขนำโชคครับคือหมายเลข7 789432 ครับ 789432 ครับให้ทำบุญด้วยการถวายโลงศพและถวายน้ำดื่มจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวลัคนาพฤศจินั้นดวงชะตาราศีดีขึ้นมีความสุขขึ้นสำเร็จสุขสมหวังครับอาจารย์โจต้องบอกว่าชาวพิจิกครับดวงของท่านราบรื่นครับแล้วก็สิ่งที่คิดจะสำเร็จต้องบอกว่าดูแล้วใช่เลยครับเดินทางมาถึงชาวลัคนาราศีธนูครับการงานของธนูนั้นการติดต่อการพูดคุยระหว่างประเทศหรือแดนไกล Import Export กับชาวลัคนาราศีธนูนั้นถือว่าประสบผลแห่งความสำเร็จดีครับธนูมีข่าวดีงานดีความสำเร็จกำลังจะรอคอยท่านอยู่ครับใครที่คิดจะลงทุนหรือคิดจะขยายคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองคิดจะพัฒนาตัวเองคิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆการเรียนมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีสำเร็จสูงมากครับ 80% เลยทีเดียวนะฮะเรื่องของการเงินครับได้มาลงครับการเงินของท่านมีทั้งรายรับแล้วก็รายจ่ายรายรับเยอะครับรายจ่ายก็อาจจะจ่ายกับคนใกล้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนเรื่องของการเงินด้วยนะครับแต่ดูจากไพ่แล้วต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นการเงินอยู่ในทิศทางที่ดีครับเรื่องความรักก็ท่านผู้ชมครับเป็นดวงที่ move in เข้าไปอยู่ด้วยกันเลยฮะคนที่ดูกันอยู่จดจ้องจ้องเป็นแฟนกันอาจจะตัดสินใจที่จะร่วมหอไปอยู่ด้วยกันนะฮะร่วมหอลงโลงนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับหนาวๆแบบนี้อยู่ด้วยกันก็มีความสุขดีครับส่วนคนมีคู่ครับความรักก็หวานชื่นครับแล้วก็ใครที่คิดจะซื้อบ้านคิดจะซื้อเรือนหอเรือนวิมานก็เป็นข่าวดีจริงๆครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับเรื่องของสุขภาพครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของการย่อยริดสีดวงการขับถ่ายระวังน้ำในหูไม่เท่ากันนะครับแต่โดยรวมแล้วก็อยู่ในทิศทางที่ดีครับงานเงินนะฮะความรักแล้วก็สุขภาพแล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องโชคลาภครับธนูเนี่ยโดดเด่นเหลือเกินครับในเดือนพฤศจิกายนนี้กับโชคลาภรับทรัพย์ร่ำรวยครับเลขนำโชคได้แก่หมายเลข1ครับหมายเลข7ครับหมายเลข0ครับแล้วก็หมายเลข4ครับรวมถึงหมายเลข8ด้วยนะฮะขอพรพระราหูครับจะเสริมดวงแล้วก็ให้ท่านไปทำบุญอุทิศผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็จะเป็นอานิสงส์ที่ดีครับดวงโชคดี happy ดูแล้วใช่เลยครับมาถึงท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกรครับการงานของท่านนั้นต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องที่เป็นมงคลเป็นเรื่องดีครับแล้วก็อาจจะต้องช่วยเหลือบริวารอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับมีความเครียดมีความกังวลหน่อยครับเขาบอกว่าถ้าเกิดท่านนั้นต้องช่วยเหลือผู้คนต้องคอยให้คำแนะนำหรือว่ารู้สึกเหนื่อยมากขึ้นก็จะทำให้งานของนั้นนั้นสำเร็จขึ้นครับเป็นดวงของการเสียสละเพื่องานที่จะให้มันนั้นเดินทางไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จนะครับเรื่องของการเงินครับท่านผู้ชมครับได้วิบัติการเงินของชาวลัคนามังกรต้องระมัดระวังอุบัติเหตุการเดินทางทำให้ท่านเสียทรัพย์นะฮะของหายการเงินความผิดพลาดการลงทุนนะครับช่วงนี้ชะลอได้ชะลอความรักคนโสดโสดเลยฮะแล้วก็ความรักไม่สมหวังด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเผื่อใจเอาไว้บ้างคนมีคู่มีเกณฑ์รักร้าว เลิกลากันในช่วงของพฤศจิกายนนั้นมังกรดวงความรักไม่ค่อยดีครับเป็นดวงที่มีโอกาสเกิดคำถามในใจว่าเขารักเราหรือเปล่าเขาใส่ใจเราไหมแล้วก็เกิดปัญหาเรื่องของมือที่3เกิดขึ้นได้ครับเรื่องสุขภาพนั้นได้ไพ่ที่ชื่อว่าโจโรอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับสุขภาพไม่ค่อยดีมีความเครียดสุขภาพร่างกายนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับเสียสุขภาพเสียทุกสิ่งอย่างครับเพราะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรดูแลตัวเองด้วยสุขภาพนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญโชคลาภมาจากทะเบียนรถครับเลขนำโชคได้แก่หมายเลข3 7 8 9 4ครับทำบุญด้วยการปล่อยปลาครับแล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลแล้วก็ทำบุญด้วยการ บริจาคโลหิตครับเดือนนี้ย้ำชัดอีกหนึ่งครั้งครับว่าชาวลัคนามังกรมีเกณฑ์ของการเกิดอุบัติเหตุนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะฮะระมัดระวังนิดนึงครับทำบุญแล้วจะเสริมดวงครับดวงของท่านไม่ได้แย่ครับแต่ต้องระมัดระวังไม่ประมาทในชีวิตดูแล้วใช่เลยครับเราเดินทางกันมาถึงชาวลัคนาราศีกุมครับราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนนั้นเรื่องงานอาจจะยังไม่ได้เป็นในสิ่งที่คาดหวังและตั้งใจแต่งานมันจะค่อยๆเติบโตเหมือนกับการที่เราปลูกต้นไม้ต้นไม้นั้นต้องใช้ระยะเวลาดูแลทำนุบำรุงมันผลของมันก็จะออกมาดีนะครับแต่ว่าไม่ใช่เดือนนี้ที่ผลของมันนั้นจะสุกงอมผมมองว่าตามไพ่คือวิริยะนั้นต้องบอกว่าต้องรอคอยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธันวามกราอาจจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีก็ได้นะครับสำหรับท่านที่เกิดชาวลัคนาราศีกุมเรื่องของการเงินครับได้ภูมิปโลครับเป็นดวงที่ถ้าเกิดท่านเก็งกำไรซื้อบ้านซื้อรถนะฮะเก็งกำไรซื้อบ้านแต่ซื้อรถเนี่ยไม่ได้เก็งกำไรแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรถที่เป็น niche market ครับรถเฉพาะรถสะสมเนี่ยท่านจะทำเงินทำกำไรได้ครับการเงินดีครับแล้วก็มีเกณฑ์ของการซื้อทรัพย์ด้วยนะครับรวมถึงครับใครที่กำลังจะมองหาบ้านใหม่ก็มีข่าวดีครับเรื่องของความรักท่านผู้ชมครับได้อารีครับคนโสดมีเกณฑ์รักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็นนะเพราะฉะนั้นความรักของคนที่เกิดชาวลัคนาราศีกุมคนโสดไม่สวยงามครับต้องรอคอยอีกหน่อยครับคนมีคู่ความรักก็จะเป็นปัญหาเรื่องของรักสามเศร้ามือที่3มีเกณฑ์มีปัญหามีความไม่สบายใจเกิดขึ้นขัดแย้งกันความรักไม่ค่อยดีครับสุขภาพครับเช่นเดียวกันครับอุบัติเหตุก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่ต้องระมัดระวังกระดูกเข่าข้อต่อครับโชคลาภถือว่าเป็นดวงที่มีเกณฑ์มีโอกาสมีความสมหวังครับเลขนำโชคคือหมายเลข178943ครับทำบุญด้วยการปล่อยปลาทำบุญด้วยการถวายโลงศพแล้วก็บริจาคโลหิตครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีครับที่ต้องระมัดระวังทั้งเรื่องความรักแล้วก็ในเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆใช้ชีวิตด้วยเหตุและผลไม่ใช้อารมณ์จะทำให้ท่านนั้นมีความสุขในการดำเนินชีวิตดูแล้วใช่เลยครับเอาละฮะมาถึงลัคนาราศีสุดท้ายครับนั่นคือชาวลัคนาราศีมีนครับคนมีนในเดือนพฤศจิกายนนี้อาจารย์โจขอ ตบมือและเฉลิมฉลองแบบนี้ดีกว่าครับว่าดวงของท่านนั้นต้องเฉลิมฉลองนะฮะเพราะว่าพฤศจิกายนเป็นอีกหนึ่งเดือนที่งานของท่านนั้นจะเติบโตจะประสบผลแห่งความสำเร็จเกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าลัคนาราศีพิจิกการงานของท่านนั้นจะดีวันดีคืนยอดขายผลกำไรธุรกิจส่วนตัวงานประจำเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสิ่งที่คิดที่หวังจะประสบผลแห่งความสำเร็จเกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสืบไปนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีครับเรื่องการเงินครับรายรับดีขึ้นครับแต่ว่ารายจ่ายนั้นก็ยังคงที่จะเรียกว่าสูสีนะครับอาจจะมีเงินเก็บบ้างนะครับรายจ่ายของท่านนั้นถ้าเกิดท่านรู้จักวางแผนและประหยัดการเงินของชาวลัคนาราศีมีนจะดีครับเรื่องของความรักท่านผู้ชมครับได้มูระครับคนโสดสละโสดแน่นอนและคนมีคู่ครับความรักของท่านเป็นดวงที่สดใสราบรื่นมีความสุขมากๆนะฮะทั้งคนโสดและคนมีคู่ความรักในเดือนพฤศจิกายนนั้นต้อนรับหน้าหนาวเลยฮะบรรยากาศก็ดีครับความรักของท่านก็ดีครับแล้วก็เป็นดวงที่ท่านนั้นอาจจะมีการมาอยู่ด้วยกันมีความสุขกันครับใครที่จะคิดจะแต่งงานเป็นแฟนกันนั้นเป็นนิมิตหมายที่ดีครับสุขภาพอันนี้ไม่ดีเลยครับอุบัติเหตุเพศภัยแล้วก็ระวังเกี่ยวกับกล้ามเนื้อครับเรื่องโชคลาภครับให้ขอพรกับองค์พระราหูก็เป็นดวงที่มีโอกาสที่จะสำเร็จเรื่องโชคลาภนะครับชาวลัคนาราศีมีนขับรถต้องระวังอุบัติเหตุนะครับไม่ใจร้อนไม่ระวังไม่วู่วามต้องระวังเรื่องอารมณ์ครับแต่โดยรวมแล้วดวงท่านนั้นในเดือนพฤศจิกายนครับดวงชะตาราศีดีและมีความสุขสำเร็จสมหวังครับเลขนำโชคคือ1456789ครับ1456789ครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าถวายน้ำดื่มและทำบุญโรงพยาบาลจะเสริมดวงทำให้ท่านนั้นดวงดีและมีความสุขครับและนี่คือดวง 12 ลัคนาราศีครับในเดือนพฤศจิกายนครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมครับที่รับชมคลิปนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางใดก็ตามครับ Facebook Line IG Line Official TikTok YouTube ครับขอความเมตตาขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กราบขอบพระคุณครับหากท่านดูคลิปนี้จบแล้วครับมีความรู้สึกอย่างไรอยากจะแนะนำอะไรอาจารย์โจพิมพ์คอมเมนต์บอกได้ครับและนี่คือทั้งหมดครับกับ 12 ลัคนาราศีประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2565 กับอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลยครับดูแล้วก็ขอให้โชคดีให้มีความสุขให้มีสติให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีร่ำรวยรับทรัพย์รวยแล้วรวยอีกรวยลูกดีรวยแล้วรวยอีกรวยลูกเดียวพบเจอแต่เรื่องราวดีๆมีความสุขครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย